อ่า,อาตอนนี้เราจะดูอเยยศนะครับโดดเกียวสองชั้นห้าตะปูเกลียวถงครับเอ้าอันสี่ปูปั๊บปั๊บโอ้ยเราตายครับยังไม่ตายครับยังไม่ตายเ้ยี่้ยเฮ้ยี้ย้้ ถ้าเจ็บมานี่ร้เออบอกว่าเรียกอาบโอ้ถ้าเจ็บมานี่ผมเม่เที่ยวผมเ่เที่ยวน้ําตกน้ําตกกาลังจะไหลครับตอนนี้อเนื่องจากวันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะครับอ่าทางทางเจ้าที่ก็เลยปิดน้ําไว้ครับตอนนี้กําลังเปิดน้ํากําลังเริ่มไหลครับตอนนี้เนียเนียเกิอุบัติเหตุครับ เอาให้มือดนที่มือข้าไหนข้าไหนไอ้มนเต่ายัง